สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเงินนะคะมาค่ะทุกคนมากินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าเส้นเก่าเส้นเคยนะคะ ทุกคนเนี่ย อือหือบอกเลยเส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากๆนะคะ คนไหนสนใจก็สั่งได้นะคะ ทุกคนนะน้องเงินขายนะคะ ทุกคนเนี่ย อันนี้คือเส้นเล็กโตอันนี้คือแบบ ก้านกันจองนะทุกคนแต่ว่าน้องเงินไม่มีผักกินแก้มเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน กินได้ทุกวันค่ะทุกคนไม่เบื่อ อืม บอกเลย หนึ่งห่อห้าสิบกรัมนะคะทุกคน ก็ เช่นขนมจีนอบแห้งน้องเงินนะคะ น้องเงินมีพร้อมส่งน้องคนไหนสนใจทักแชทหาน้องเงินได้เลยนะส่วนใน YouTube ก็ อ่า พิมพ์คำว่าสนใจไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวน้องเงินมาตอบให้นะคะ น้องเงินมีพร้อมส่งทุกวันนะคะ ทุกคนเนาะหนึ่งห่อหนึ่งร้อยกรัม เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากๆนะคะ เหมือนที่น้องเงินกินเลยนะคะ เช้าตำหรือว่าทำอะไรก็อร่อยหมดนะคะ ทุกคนก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากอุดหนุนสินค้าน้องเงินด้วย